เปิดตัว Body Key ที่จริงเขาอะมีมานานแล้วแหละ มีตั้งแต่แบบว่าเป็นสูตรก่อนหน้านี้ มีอยู่มีอยู่ประมาณ
ค่ะ
สาม รส มีช็อกโกแลต มีกาแฟ มีวานิลา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้คือเขาปรับสูตรใหม่ แล้วก็มีรสชาติให้เราแบบว่า เอ่อ เลือกเยอะขึ้น แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นรสชาติที่แบบคนไทยน่าจะชอบ อย่างเช่นแบบว่ามี milk tea อย่างเงี้ย พวกแบบเหมือนชานม
อา
แล้วก็มีโกโก้ก็เหมือนช็อกโกแลต กาแฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นรสชาติที่เราแบบทานง่ายๆ
อืมอะไรคนถามว่ากินแล้วมันจะช่วยอะไรยังไงบ้าง
ก็คือทดแทนมื้ออาหารเลย เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าแบบวันนี้เราจะกินอะไร แคลเท่าไหร่
อ่า
เขาก็คือจัดมาให้แล้ว เอ่อ มันไม่เหมือนกับโปรตีนที่เราเข้าใจนะไม่ใช่แบบโปรตีน
อา
shake อย่างโปรตีน shake มันมีแต่โปรตีนอย่างเดียว
อืม
แต่ตัว
อา
Body Key อะค่ะ
ที่มองตรง
เขาจะมีทั้งโปรตีนอยู่ในนั้น มีทั้งไฟเบอร์อยู่ในนั้น
อา
คือเขามีสารอาหารทุกอย่างที่พอสำหรับร่างกายเราที่เราจะทานแบบเป็นทดแทนอาหารในหนึ่งมื้อได้เลย
อ่า หลายคนรู้สึกว่าพอเป็นโปรตีนมันจะกินยากไหมมันจะอร่อยไหมอะไรอย่างงี้
ไม่ยาก ไม่ยาก
อ่า
ก็คือรสชาติกี้ กี้ทานได้ กี้ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะทานได้ คือกี้เป็นคนชอบทานแบบ เป็นคนติดของหวาน แต่ทีนี้คือทานคาวแล้วก็ต้องทานหวานด้วย <chuckles> คือแบบแย่มากเลย
อา อืม
นอกจากทานคาวแล้วยังต้องตบด้วยหวานอีก
อ่า
เอ่อ แต่เราส่วนตัวมีนิสัยว่า ถ้าสมมติว่าเราทานแบบหวานอะเราจะจบได้ คือเลือกไม่ทานข้าวแต่ทานขนมอะไรอย่างเงี้ยได้ เราก็เลยมันรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับเราที่ว่า อ่ะ ถ้างั้นน่ะไม่ทานข้าวเลยแล้วกัน แล้วก็เป็น Body Key แค่แบบซองเดียวที่จะทานเป็นตอนช่วงเย็นสักประมาณหกโมงครึ่งแทนข้าวเย็น
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทานข้าวเย็น อันนี้แทนมื้ออาหาร
อืม
เหมือน
มื้ออาหารเย็นไปเลย
เป็นตัวช่วยสำหรับคนที่อยากจะหุ่นดี
ใช่ ถ้าเราอยากจะแบบว่าดูแลรูปร่างเรา อยากจะแบบลด อยากจะอะไร กี้ว่ามัน มันก็
เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย
มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วย ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ก็เป็นเคล็ดลับของคุณแม่ลูกสอง
เออ
อีกหนึ่งอย่าง
ตอนนี้ก็ยังต้องไปต่ออยู่ เพราะว่า <chuckles> ก็
ไป
ก็ยังต้องสู้ต่อไปอยู่ค่ะ
ยังไงคะ
ต้องยังต้องสู้ต่อไป
เออ
เออ
ยังไงคะน้อง
คือที่จริงก่อน ก่อนนั้นก็ไม่ได้เป็นคนหุ่นดีตั้งแต่ตั้งต้นอะนะ พูดตรงๆ
อา
ไม่ได้หุ่นดีนะที่นี้คือเราไม่ได้เป็นคนแบบว่าเอวเล็ก คือคนอาจจะมองว่าอ่ะแขนขาแขนขาเล็ก
อ่า อ่า
เอ่อ แต่ว่าเป็นคนแบบเอวไม่ได้เล็ก
อา
ถ้า ถ้าแบบคนไม่รู้จักกันก็จะไม่รู้ว่าเอวกี้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ได้นะ
อืมไม่รู้เลยเออ
เห็นไหมหืม ใช่ค่ะ มันหึมนั่นแหละค่ะ
อืม
ก็เลยเราอยากให้แบบ อยากให้เอวมันเล็กลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
มันก็ต้องแบบว่าก็ต้องสู้ต่อไปอย่างที่บอก
อา
แล้วเราก็อยากให้แบบมันดูเฮลตี้ขึ้น มีกล้ามเนื้อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อะฝากกี้จะชวนแล้วกันค่ะใครที่อยากแบบว่าสุขภาพดีแล้วก็กินง่าย
ค่ะ ใครที่แบบว่ากำลังหาตัวช่วยที่แบบว่าทดแทนมื้ออาหารในหนึ่งมื้อของเราได้นะคะ กี้ก็อยากจะแนะนำตัว เอ่อ Body Key ของ Amway เนี่ยแหละค่ะ ของ Nutrilite เนี่ยแหละ เพราะว่า เอ่อ
ซื้อได้
คือเชื่อถือได้ เพราะว่าเขาผลิตที่อเมริกา แล้วก็กี้เองก็ได้แบบไปดูฟาร์ม
อ่า
ดูการขั้นตอนการผลิตของเขา ก็รับรองว่าเลิศแน่นอนค่ะ
อ่า
เอออะเข้าเรื่องกันนะคะกับเรื่องที่บอกเห็นบอกว่าบ่นเรื่องค่าเทอมลูกไงคะ
ค่ะ
เออ
สองคนเกือบล้านนะคะปีหนึ่ง
แรง
เออ
เราตกใจ
เหมือนกันเนาะ
เออ
ตกใจ เพราะว่าตอนแต่ตั้งแต่
กี้มองตรง
ตั้งแต่ เอ่อ ค่าเทอมตอนสมัยเราเราก็ว่า
แข่งแล้ว
แพงแล้วเออ
มันก็แพงแล้ว ใช่เราว่ามันก็แพงแล้วตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดแม่เคยบ่นว่าเอ่อแปดหมื่นก็แพงแล้วต่อเทอมนะตอนนี้โรงเรียนอินเตอร์ก็ฟาดเข้าไปประมาณเทอมละประมาณ
อ่า
สองแสน
สองแสนกว่าๆของกี้สองแสนกว่าๆเด็กเล็กเนาะ
มากกว่า
คนละ
มากกว่า
คนละ
รุ่นกี้สามเท่า
มากกว่ารุ่นกี้สามเท่าสองปีหนึ่งมีสองเทอมสองแสนสี่บวกกันเป็นสี่แสนแปดสี่แสนแปดสองคนก็เกือบล้านแล้วค่ะ
อือหื
อีกไม่กี่บาทก็
เออเป็น
อ
ล้านแล้ว
อ่าเป็นไงบ้างคะคนเป็นแม่
อืม
สุดเลยไหมพอบวกเลขออกมา
คือจะบอกว่าไม่ให้เรียนก็กระไรอยู่ อืมจะบอกว่าไม่ให้เรียนก็กระไรอยู่แต่เออมันก็อันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ก็ต้องสู้ต่อไปเหมือนกัน
<laughs> แล้วอนุบาลด้วยเนาะ เออ เออแต่เห็นคุณยายบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงเอง
เดี๋ยวยายสอนเอง
อืมยายบอกว่ายายจะสอนเองบอกยายบอกจะสอนเองแต่ตอนนี้คือยายเป็นบ้านหมุนไปแล้วนะยายมาอยู่บ้านได้สามวันยายก็บอกว่า
เอาตังค์มาให้แปดพัน เออ อ่า
เออ
เดี๋ยวขอไปพักผ่อนสักสองวันเดี๋ยวกลับมาใหม่
ทำไมคะเจอเจออะไรคะเจออะไรคะ
เขาเริ่มแบบว่าเขาเขาเริ่มวิ่งแบบ
อ่า
คือไม่ใช่เริ่มวิ่งหรอกเขาเริ่มแบบว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมีแบบไปทำนู่นทำนี่คนนี้อยากเล่นอะไรคือคือ
อื ม
ยายจับไม่ทัน
เอาเอาใช่จับไม่ทันหรือว่าแบบ อยู่บ้านเนี้ยอยากว่ายน้ำเขาถอดเสื้อผ้าแล้วเขาลงสระว่ายน้ำเลยอย่างเงี้ย
ไปเลย
อ่า
คือเขาแบบเร็วมากไวมากก็เลย ช่วงนี้แล้วสองคนด้วยล่ะค่ะถ้าคนเดียวมันยังแบบอืมพอสองคนก็จะแบบว่า
อ่า อืม
ยายเลยขอไปชาร์จพลังใหม่มาใหม่
ยายขอไปชาร์จพลังสองวันเดี๋ยวกลับมาใหม่
เออ
ก็คือยายท้อใจแล้วไม่สอนแล้วหนังสือหลาน
ไอ้ที่ที่รู้สึกไงบ้างกับเรื่องของค่าเทอมที่มัน
<laughs> ยาย
เออ
แพงขนาดนี้
เออ
สมัยนี้
พี่คิดว่ามันอาจจะ แรงไปนิดหนึ่ง
อืม
แรงไปนิดหนึ่งถ้าเทียบกับ income ของ
ผู้ปกครอง
ของคนในประเทศเรา
อ่า
income เราไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือถ้าสมมติว่าเราเอาแบบ
อืม
อ่ะลูกคนหนึ่งสี่แสนแปดสี่แสนแปดเท่ากับเดือนหนึ่งก็อยู่ตกประมาณสี่หมื่นสี่หมื่นไม่รวมค่าแบบนู่นนี่นั่นอ่ะแบบสี่หมื่นนี่คือ เงินเดือนเยอะนะอันเราแล้วแล้วเราได้เงินเดือนห้าหมื่นให้เรา
อืม อืม
ลงกับลูกสี่หมื่นเนี่ยมันก็
อืม
มันก็กระไรอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
กว่ากว่าที่จะมาปิดจ็อบตรงเนี้ยมันเคยมี choice ที่มันสูงกว่านี้ไหมคะ
อืม
มันมันมันใกล้เคียงกันมากค่ะมันแบบไม่ได้ไม่ได้แตกต่างเยอะแต่ว่ากี้เลือกเอาแบบใกล้ๆบ้าน
อืม
อ่า
ใช่เลือกที่แบบว่าใกล้บ้านซะซะซะ เป็นเป็นหลักเลยแหละเอาเอาหลักๆคือใกล้บ้านทีเนี้ยมันก็มีสองอย่างให้เลือกแล้วโรงเรียนไทยหรือโรงเรียนอินเตอร์
อืม
ซึ่ง เราเลือกโรงเรียนอินเตอร์เพราะเพราะเราก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อก็เลยอยากให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยแหละ
อ่า
เริ่มเข้าเรียนเมื่อไหร่
เออ
เข้าสิงหาสิบห้าค่ะ
นี่อุ้ยไม่กี่
เออ
อืม
วันไม่ถึงเดือน
อีกไม่กี่วันค่ะ
เดือนหน้า
เขาเขาตื่นเต้นหรือต้องบอกเขายังไงคะว่าต้องไปโรงเรียนแล้วนะลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่บอกว่าไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเล่น
ลงเล่น ไม่บอกว่าโรงเรียน
เออ
ไม่ได้เรียกว่าโรงเรียน
เออ
เออ
ใช่ ไม่ได้เรียกว่า
อ่า
ได้
โรงเรียน กลัวเดี๋ยวแบบว่า
ไม่
อืม
กลัวกลัวคำว่าโรงเรียน
ยอมไป
กลัวเดี๋ยวเขากลัวคำว่าโรงเรียนตอนนี้ก็จะบอกว่า
อ่าลงเล่น
เล่นนับเลข เล่นระบายสี
อ่า
ไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเล่น
แล้วเขาโอเคใช่ไหมเขา
เออได้พาได้พาเขาไปดูยัง
เอ่อ พาเขาไปดูแล้วค่ะ
เป็น
อ่า
เขาโอเคไหม
ยังไงบ้าง
feedback
เขาก็เล่นเปรียบเสมือนโรงเล่นนั่นแหละค่ะ
โอเค
โอเคอยู่
เออเราคุณแม่ทำใจยังไงแบบว่าจะร้องไห้ไหมจะ
ก็ เออลุ้นไหมว่าเขาจะ
มีน้ำตาไหม
วันแรกวันแรก
ไม่น่าจะ
เออ ค่ะ
กี้ว่ากี้ไม่น่าจะ แต่ว่าคุณพ่อไม่แน่
อืม อื
เรา strong กว่า
ม
ไม่หรอกค่ะ เขาไปเดี๋ยวเขาก็กลับมา มันแค่ สามสี่ ชั่วโมงเอง ไม่ได้ ไม่ได้
อ่า
อะ แต่ละคนก็อาจจะรู้สึกไม่เหมือนกัน สำหรับเราก็คือ
อ่า
ก็ ก็ไปโรงเรียน
ก็ใกล้บ้านด้วย
แล้วก็ใกล้บ้านด้วย เอาแบบง่ายๆอะไรเงี้ย
เตรียมรับมือกับวันแรกที่เขาไปต้องไปยังไงถ้าบางคนแบบลูกร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
ร้องไห้ไม่ยอมเข้าโรงเรียน
รู้สึกว่าที่โรงเรียนคือไม่ให้ลง คือ รถแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือไม่ได้ต้องลงไปแล้วก็ล่ำลาให้มัน
ไปส่งเอิงเอย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไปถึงปุ๊บเปิดประตูรถ คุณครูเขาจะช้อนไปเลย
อ๋อ
มีการลักพาตัว
แล้ว แล้วคุณครูก็ไป จัดการกันเอง
I love you ขอบคุณมากค่ะ
แอบห่วงอยู่นะ คือไม่ได้พ่อแม่ไม่ได้ไม่ต้องส่ง
ไม่มีเวลาได้ล่ำลา
ไม่
ลา
ใดๆ
ต้องถึง
กันในรถ
อ๋อ
แล้วไปเลยลูกเงี้ยอะไรประมาณนี้
อ๋ออ๋อ
อาจจะเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วย
อ๋อ อ๋
เขาก็ไม่อยาก
อืม
อ
ให้แบบว่าผู้ใหญ่ต้องแบบไปผู้ปกครองไปยืนรอล่ำ
เจอกัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะพื้นที่มันมันจำกัด คือโรงเรียนที่กี้ไปเป็นโรงเรียนแบบเล็กๆ เอ่อ ห้องนึงมีแค่ประมาณ แปดถึงสิบสอง คน
เออเตรียมใจยังไงกับการที่แบบว่าลูกต้องห่างอกเขาอยู่กับเราตลอดที่ผ่าน
อ๋อ
เหมือนอีกหนึ่ง
มา
step ของเขาว่าแบบต้องไปโรงเรียน
ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น <laughs> ก็
โอเค อ่า
แค่ก็อย่างที่บอกมันแค่ สามสี่ ชั่วโมงเองสามสี่
อ่า
อ่า
ชั่วโมงยังแบบว่าดูซีรีส์ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะก็เลยแบบ
อืมแสดงว่าเขาเรียนเลิกแค่ประมาณเที่ยงเนาะ
เขาเริ่มเรียน แปดโมงครึ่ง เสร็จบ่ายโมงค่ะ
อ๋อแป๊บเดียวเอง
อ่าแสดงว่าในช่วงนั้นเราก็เป็นมีอิสระสำหรับตัวเองละ
อืม
เราก็อาจจะหาอะไรทำ เพราะว่าจะตื่นไปส่งเขา ก็ตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ถึงบ่ายโมง ก็อาจจะ
อืม อ่ะ
หานู่นนี่นั่นได้
ที่อย่างเรื่องอย่างเรื่องพอค่าเทอมมันสูงเนี้ยเราต้องตั้งเป้ากับพี่ก็คุยกับป๊อกไหมว่าเราต้องรับงาน
อืม
ยังไงต่อ
ให้มากขึ้นนะต้องยังไงให้เออ
แต่ละปีนี้ต้องมีเงินเท่าไหร่เจียดไว้สำหรับของลูกเท่าไหร่
ต้องเจียดเออ
อันนี้คือโชคดี คือคุณปู่เป็นคนรับผิดชอบ
โอเค
อ๋อ
อ๋อ
ตบมือ
เรา เราอ๋อเราก็เลย happy
เออ เออ
ค่ะ
เรียนเลยลูก
ก็เลยไม่กังวลเท่าไหร่
คือคุณปู่คุณปู่อะ
เพราะว่าคุณปู่รับผิดชอบหลานๆทุก
ใช่ไหม
เอ
คน
อ่า
ใช
อ
คือ่อันนี้คุณปู่ออกปากเองเลยใช่ไหมคะว่าจบปริญญา
ใช่
ไม่
ตรีเลยไหมคะหรือว่ายังไง
เออคุณปู่ว่าถึงไหนว่าถึงไหน
เราไม่ได้คุยถึงขนาดนั้นค่ะ เราเอาที่ปู่สะดวกค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
แต่ได้เต็มที่ใช่ไหมคะปู่ได้เต็มที่เลย
คุณปู่เขาก็ดูความเหมาะสมเขาก็ดูเช็คว่า
อ่า
อ่า แต่ละเดี๋ยวนี้มันราคาเท่าไหร่เนี่ย มันราคาเท่านี้หมด
อืม
อ่า
มันประมาณ ประมาณเนี้ยหมดเลย ถ้าเป็นแบบโรงเรียนอินเตอร์ แล้วถ้าเป็นอินเตอร์ที่เล็กหน่อยจำกัดคนหน่อยว่าแบบไม่ เอ่อ ครู ครูสองคนดูแลเด็กประมาณสิบคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะอยู่
พอคุณพอคุณปู่ออกปากแล้วเราเป็นไงคะ
ประมาณนี้
โล่ง
ลง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ยอสวยเลย
วายอ
เออ เอ
ค่ะ
ก็
เออ
อ
ถือว่าก็โอเคแบบเหมือนไม่อ่ะไม่ไม่เป็นภาระตรงนี้เท่า
อืม
ใช่คือ
ไหร่
พ เขา คือคุณปู่ก็รู้สึกว่าการแบบลงทุนกับเรื่องแบบ
อืม การศึกษา
เอ่อ การศึกษา แล้วก็
อืม
มันเหมือนกับเป็นการแบบ shape ตัวเอง shape เด็ก ๆ ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าควร
อืม
น ควรที่จะลงทุน ใช่
เอออ่ะถามอีกแล้วไหมคะเห็นว่าไปอยู่
อืม
บ้านใหม่บ้านใหม่
แล้วเจ็ดสิบล้านยังไง
ก็ขอบคุณคุณปู่อีก หนึ่งทีเช่นเดียวกันค่ะ
เอาคุณปู่ออกให้เหรอคะ
เออ คุณปู่ให้
คุณปู่ออกค่าสร้างบ้านให้
อ่า
เอ่อ
อ่า
เฟอร์นิเจอร์
เจ็ดสิบล้าน
ข้างในจัดการเอง
อ๋
อืม
คุณปู่ออกไปเกินครึ่งไหม
อแต่
เกือบหรือแปดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาบ้านทั้งหมด
หรือว่าบ้านทั้งหมด
แต่ อุ๊ย อันนี้คือแค่ เอ๊ะ คุณคุณปู่
พี่ถามยัง
ประมาณตีสักประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ
อ่า
้
ใช่ค่ะ
คุณปู่ดีจังอะ
ก็คือในก็คือในในเจ็ดสิบล้าน
<giggles> อยากมาเป็นลูกหลานเลยใช่ไหมคะ
เออ
เริ่มไหมคะรับเริ่มไหมคะ
เจ็ดสิบล้านนี่คือคุณปู่จ่ายให้เต็มหรือว่ารวม
<chuckles> หอของคุณปู่น่าจะตีสักประมาณ ห้าสิบห้าอะไรประมาณนี้ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าอ่านอกนั้น
เกือบ ๆ หกสิบ
บ้านใหม่ดีไหมคะ
อืมเฟอร์นิเจอร์คือเราออกเอง
เป็น เออ
เฟอร์นิเจอร์ออกเอง เพราะว่า เอ่อ ลูกหลานแต่ละคนก็เอ่อชอบไม่เหมือนกัน
ชอบไม่เหมือนกัน อืม
อืม
ใช่ชอบไม่เหมือน
อืม
อืม
กัน แนวคนละแนวแต่ละ
อืม
อ่า บางคนอาจจะแบบอยากจะลงทุน เอ่อ กับ built in บางคนอยากจะลงทุนกับ
เออ
เอ่อ เฟอร์นิเจอร์เพราะฉะนั้นก็คือก็จะมีงบ
อืม
ส่วนหนึ่ง
อืม
เออ
เกินอะไรยังไงก็ดูแลเอาเอง
ไอะอย่างอย่างเรื่องของการ
แล้วของกี้เท่าไหร่ของกี้เท่าไหร่ที่
ของกี้อะงบคุณปู่มันหมดไปกับ interior แล้ว
อืม
เอาแล้ว
เฟอร์นิเจอร์ก็เลยต้องออกเอง
เออ
อ๋อ
เอออย่างเรื่องของการตกแต่งเนี้ยเรามี
<chuckles>
เออ
ทะเลาะกันไหมหลายหลายคู่จะทะเลาะกันเรื่องกูจะเอาอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
สไตล์แต่ละ
ไม่ค่อยได้ทะเลาะกันน่ะค่ะก็คือคุย
หรือแบ่งสัดส่วนกัน
คุยไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า เอ่อ ตรงที่เป็นส่วนรวมให้มันแบบประมาณไหน แล้วพี่ป๊อกก็จะมีโซนที่เป็นของเขาที่เขาอยากจะไอ้นั่น
อืม
แล้วของเราก็จะมีโซนที่เป็นของเรา เอ่อ
อืม
มันก็เลยไม่ ไม่มีปัญหาด้วยแหละมั้งคะใช่
ก็คือคุยเคลียร์แต่แรก
ใช่ เราก็รู้ว่า คือสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เขาชอบอะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
อืม
เราก็ต้องเอา สอง อย่างแบบ
มารวมกัน
มารวมกันให้มันโอเคที่สุด แล้วก็คุยกันว่าอยากได้อะไรที่มัน
อืม
เอ่อ อยู่ไปได้แบบนาน ๆเราก็ไม่อยากแบบทำบ่อย
อืม
เพราะมันปวดหัวนะคะ
อืม
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะหรือว่ายัง
อืม
ย้ายไปหลู่ อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
อื
อืม
ม
ก็จะไกลจากในเมือง
ออก เอาอุ่น
วันนี้กี้ใช้เวลามาประมาณ สี่สิบห้า นาที สี่สิบ นาที
จากเป็นไงบ้างแบบไปอยู่ชานเมืองจากปกติเราก็เป็นเด็กในเมืองอยู่ตลอด
คือที่จริงอะ แต่ก่อนอะกี้ย้ายบ้านบ่อย ณ ที่นี้คือก่อนหน้าที่จะแบบ ก่อนหน้าที่จะมาอยู่คอนโดในเมืองก่อนที่แต่งงานกับพี่ป๊อกอะค่ะ กี้อยู่มีนบุรี สุขาภิบาล สาม
อืม
ไกลอะ ก็รามคำแหง ร้อยหกสิบแปด อะ
อ่า
อืม
อืม ศิวิไลซ์สุดก็คือเซเว่น อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้แบบ แล้วเราก็ไปโรงเรียนจากที่นั่นทุกวันไปเรียนมหาลัยก็คือเอแบคบางนา
อืม
คือคือ
อืม
คือ
นอกเมืองนอกเมือง
เออมันนอกเมืองมัน
นอกเมืองอยู่แล้ว
ตลอดอ่า
ไกล มันอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้รู้สึกช็อกกับ
อืม
กับการที่แบบว่าต้องย้ายไปอยู่ในที่ที่แบบว่าไกลขึ้นมาหน่อย
ไกล
นอกเมืองหน่อย
อืม
ห่างจากในเมืองประมาณแบบ ส มสิบแปด โล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ เราก็ต้องรู้เวลา คือ คือต้องรู้เวลา คือโชคดีที่กี้ไม่ได้ทำงานแบบ เอ่อ เข้า แปด โมง เก้า โมง แล้วก็ออก ห้า โมงเย็น อันนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่รถติด ก็คือโชคดีคือเราสามารถที่จะแบบเลือกเวลาได้ว่า
อืม
อา ถ้าสมมุติเราจะเข้ามาทำงานเวลานี้
อืม
ถ้ามันเช้ากี้ก็จะมานอนคอนโดเพราะว่าจะได้ไม่ต้องฝ่ารถติด
อืม
แต่ถ้าเป็นงานที่เราสามารถเลือกเองได้ อย่างแบบเราถ่ายรายการของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเลือกออกจากบ้านสักประมาณ สิบเอ็ด โมง ไม่ให้รถมันติดมาก
อื ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องจัดการ
อ่า
ซึ่งโรงเรียนลูกก็คือใกล้บ้านใหม่
ใกล้บ้าน
โรงเรียนลูกคือใกล้บ้านใหม่ไปเลย
ใช้เวลาเดินทางก็คือนิดเดียวไม่ได้เป็นปัญหา
ใช่ใช้เวลาเดินทางง่าย ๆเร็ว
อ่า
ๆ สะดวก
อืม
เด็กๆชอบบ้านใหม่นะ
เออ
ชอบค่ะ เพราะว่าเขามีพื้นที
มีพื้นที่
อ่า
่ แต่ก่อนเขาอยู่
ว่า
สิ่งแบบ
คอนโด คอนโดไม่มีพื้นที่ เวลาแบบจะเล่น
อืม
เล่นอะไรมันจะจำกัดอะ อย่างเช่น พวกจักรยงจักรยานมันจะ
อืม
ห้ามผ่านฝั่งล็อบบี ห้ามไปตรงนั้น ห้ามไปตรงนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้คือเขามีพื้นที่ที่แบบ
ไปได้
อืม ที่มันไปไปตรงไหนก็ได้
สนามหญ้า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเขาอาจจะแฮปปี
อืม
แต่ก็มันก็มีข้อดีข้อเสีย เขาไม่มีเพื่อน
อืม
อืม
เพราะอยู่คอนโดก็จะมีห้องอื่น ๆ ที่แบบว่าเอ่อใช่ห้องอื่น
เล่นกันด้วยกัน
ๆที่อายุใกล้
อ๋อ
ๆ กันมี
อ่า
ลงมาเล่นส่วนกลางเจอกัน
เพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้ ใช่ แต่อันเนี้ยเขาก็คือจะไร้เพื่อน เพราะว่ายังไม่ได้ไปโรงเรียน ยังไม่ได้ไปโรงเรียน แต่เขาก็ เราก็ถามเขานะว่าคิดถึงเพื่อนไหม เขาบอกเขาไม่คิดถึง
โอเค
บอก
โอเค
อ้าวเหรอ
รู้เรื่อง
แล้ว แล้ว
เออ
แล้วสนุกใช่ไหม เขาบอกว่าเขาโอเค
อ่า
เขาแฮปปี เขา พอมาคอนโดเขาบอกว่าเขาคิดถึงจักรยานเขา
อ่า
เขาไม่คิดถึงเพื่อนแล้วอา ก็แล้วแต่ลูก เอาที่สะดวกเลย
เรื่องงานในวงการ
โอเคค่ะ
เอออย่างกี้ก็แบบงานในวงการเนาะหลายคนคิดถึงแล้ว
นิดนึง
จะ comeback มันคะ
ว่าแบบเออจะ
อ่ะเออพออ่ะ
ค่ะ
comeback ไหมพวก
ลูกลูกเข้าโรงเรียนแล้วอย่างเงี้ยจะ
ใช่
เออ
comeback ไหมเต็มตัว
เอ่อ สำหรับละครใช่ไหม
อืม
ใช่
ถ้าละครอาจจะดู ๆ ก่อนค่ะว่าแบบว่า เอ่อ เรื่อง เนื้อเรื่อง ดูบท ดูคนที่เล่นด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูว่า ว่า เพราะถ้าเราแบบทำแล้วเราก็แบบทำให้มันเต็มที่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่ชอบจริงๆ
อืมอืม
อืม
ที่ชอบจริงๆ
ที่ผ่านมาติดต่อมาเยอะไหม
มีบ้างค่ะ มีบ้าง
แต่ก็ยังไม่ได้มีอันไหนที่โดนใจ
อืม อืม
เอ่อ อาจจะเพราะว่ากี้เพิ่งแบบถ่ายเสร็จไปเรื่องหนึ่งที่ on air ไป แล้วก็ขอแบบพักสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องหนึ่งมันถ่ายนานอะ
อื ม
มันถ่ายแบบ
อืม
ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้ว แล้วเราไม่อยากทำงานอะไรที่มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ต้อง ต้อง commit อยู่กับมันแบบถึงปี
นานๆ
ระยะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เผื่อแบบเกิดโป๊ะป๊ะทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าไม่ อะไรที่ระยะยาวมาก ๆ อาจจะ
อืม
คิดนานหน่อย
อืม อาจจะคิดนานหน่อย
คือคือรับแค่ครั้งละเรื่องแน่ๆไม่ไม่ไม่ซ้อนไม่อะไร
โอ๊ย ซ้อนไม่ไหวหรอกค่ะพี่
ไม่มันน่าจะไหว อื
ซ้อนไม่ไหวงานละครนี่คือแบบเหนื่อยนะ
อืม
กี้ว่า ทำกี้ทำงานมาหลายหลายอย่างแล้วกี้คิดว่างานละครเป็นงานที่เหนื่อยที่สุดเหนื่อยที่สุดเพราะว่ามันเจ็ดโมงเช้าเดี๋ยวนี้บางกองนัดหกโมง
อืม อืม
หกโมงด้วยซ้ำ
อืม
หกโมงเสร็จถ้าหกโมงเสร็จสามทุ่มถ้าเจ็ดโมงเสร็จสี่ทุ่ม
อืม
กว่าจะขับรถถึงบ้าน
อืม
อาบน้ำล้างหน้า
ไม่เหลืออะไรเที่ยง
<laughs>
อาบน้ำล้างหน้าเที่ยงคืน
คืน ตีหนึ่ง
นั่งทำการบ้านสำหรับวันรุ่งขึ้นอีก
อ่า
กว่าจะได้นอนตีหนึ่งตีห้าตื่นอีกแล้ว
อ่า อ่า
เป็นอย่างเงี้ยคือแบบคารวะทีมที่แบบที่ทำละครเจ็ดวันเลยอ่ะแบบ
อืม
อู้หูสุขภาพมันคือแบบว่า
อืม
หนักหนักจริงๆ
แสดงว่าถ้ากี้จะรับอีกทีหนึ่งต้องแบบบทต้องได้จริงๆหลายๆอย่างต้องถึงจะรับ
ใช่
อยากเล่นบทอย่างประมาณไหนถ้าเกิดแบบจาก
อืม เออ
comeback กลับมา
โหกี้ก็ พูดยากเหมือนกันเพราะว่ามันก็ มันมันมันก็มีหลายอย่างที่มันที่มันดีอะค่ะก็คือถ้าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าอืมสู้สิวะอย่างเงี้ยเราก็สู้เพราะว่ามันเหนื่อยอืม
อ่า
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะหลายคนคิดถึง
อืม
ค่ะก็ถ้าคิดถึงก็ดูได้นะคะ YouTube
เอ็นอะไร
เออ ชอบเนี่ย
เอาละ tie-in เข้า tie-in รายการตัวเองอีกละ
เออ
อ่ะยังไงคะที่ไหนยังไงคะดูดูดูยังไงคะ
ค่ะ Mindset ที วี นะคะพิมพ์เข้าไปเลยใน
เออ
YouTube นะคะมีหลายรายการให้ดูค่ะ
อ่ะเทปล่าสุดจะไปไหนคะเทปล่าสุดจะไปไหน
เออ
เทปล่าสุดจะไปญี่ปุ่น
เอ
อ่า
ใช่เพราะว่าพอญี่ปุ่นเปิดเราก็ลองดูซิว่าเอ้ยมันไปง่ายมันไปยากยังไงมันไปได้ไหมเราก็เลยแบบว่า
อ อ่า อ่า
โป๊ะปะแล้วก็ไปเลยซึ่งไปได้
อืม
เออ
ไปได้
ก็คง
เผื่อ
แต่ไปก็ต้อง
มีคำถามเยอะแหละ
แบบว่า
ติดตาม
แต่ไปยังไงได้
เออ
แต่ไปยังไงต้องติดตามเพราะว่าวันเสาร์นี้ on air แล้วแล้ว
เออแต่
ไม่กี่วัน
ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะไม่ยากอย่างที่คิดเออ
ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วก็ เลิศพูดได้แค่นี้
อืมเลิศ